ลาแล้วนางเอกลูกรัก ขอไม่ต่อสัญญาช่องวัน31 หลังร่วมงานมานานนับ10 ปี เป็นอีกหนึ่งนางเอกมากความสามารถสำหรับเชอเบล ลัลลลินเตจสาเวชหลังจากโบยบินสร้างผลงานในวงการนับ10 ปี ในฐานะทั้งนางเอกและนางร้าย ซึ่งตอนนี้ได้คอนเฟิร์มแล้วว่าเชอเบลนางเอกหน้า fierce ได้ออกจากช่องวันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว ก็ต้องมารอดูกันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะไปรับละครค่ายไหน และจะรับบทละครในบทไหนอีก ก็คงต้องรอชมกันค่ะ ซึ่งสำหรับเชอเบล มีผลงานละครเรื่องแรกคือลิขิตฟ้าชะตาดินทางช่อง 5 โดยรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง ตามด้วยผลงานละครเรื่องดอกโศก ที่ทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหญิง ซึ่งตามมาด้วยเรื่องแผนรักแผนร้าย ภาพอาถรรพ์ อนินทิตา เสือริษยา เป็นต้น